แชมเปี้ยนทีวีแชมเปี้ยน สนับสนุนโดยใหม่บ็อกกี้อินมิลกี้ช็อกโกลาและดาร์กช็อกโกลาจากกูริโกะ ผู้นำทุกเทคโนโลยีภาพจากฟูจิฟิล์ม
และแล้วก็ถึงวันแสดงผลงาน
ทุกท่านคะได้เวลาแสดงผลงานแล้วล่ะค่ะ พร้อมไหมคะคิดว่าผลงานที่ออกมาจะเป็นยังไงคะ
ผลงานนี้น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกๆคนนะครับโดยเฉพาะเด็กๆครับแล้วก็ลูกๆของเราด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วจะตั้งชื่อผลงานนี้ว่าอะไรเหรอคะ
ผจญภัยสุดขอบฟ้าเพื่อตามล่าหา UFO ครับ
อ๋องั้นไปดูกันเลยค่ะ ไปเลย
เดี๋ยวเราจะได้เห็นโฉมหน้าของผลงานผจญภัยสุดขอบฟ้าเพื่อตามล่าหา UFO กันแล้ว
ทุกคนดูนี่สิคะนี่อะไรเอ่ย
โอ้โห
นี่คือยานสำรวจครับ
มียานสำรวจด้วยนะ
ดีจังเลย
Stand by โอเค ยานสำรวจลำนี้จะพาทุกคนไปท่องอวกาศอันกว้างใหญ่ ได้เวลาออกผจญภัยในดินแดนแห่งความฝันและแฟนตาซีกันแล้ว
ไปกันเลย ไปเลยไปเลยค่ะ
จะพาไปนะจ๊ะ
โอ้ยตามมาเลยตามมาเลย
ไปด้วยไปด้วย
บ้านผีสิงเลยเนี่ย มิสทรีโซนซึ่งแต่เดิมนั้นมีแต่ความมืดในบรรยากาศวังเวงและค่อนข้างน่าเบื่อ แต่ซิจิโมโต้ได้ประดับไฟสมัยเพื่อให้ดูสว่างไสวเหมือนท้องฟ้าในอวกาศ ผนังโดยรอบมีแต่แสงไฟระยิบระยับให้บรรยากาศเหมือนเรากำลังเดินทางท่องอวกาศ
โอ้เก่งจริงๆเลยนะเนี่ย
และที่มีแสงสว่างอยู่ตรงหน้าก็คือทางช้างเผือกอันสุดแสง ติก แสงสีแดงลูกใหญ่ที่สุกสว่างก็คือดวงอาทิตย์
โอ้โห
ดาวเคราะห์รูปร่างแปลกตาที่มีแสงสีเขียวก็คือดาวยูเรนัส
โรแมนติกจริงๆ
การผจญภัยในครั้งนี้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น ยังมีความตื่นตาตื่นใจรอพวกเราอยู่อีกมากมายบนพื้นและบนผนังปูไว้ด้วยแผ่นอะคริลิก จึงสะท้อนแสงสีฟ้าจากบนเพดาน เกิดเป็นภาพดวงไฟระยิบระยับไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อผ่านพ้นมาจากระบบสุริยะจักรวาล ก็จะถึงพื้นที่ที่มนุษย์จากดาวโลกไม่เคยได้เหยียบย่างมาก่อน ภาพที่อยู่ตรงหน้าก็คือ UFO กำลังจะโดนอุกกาบาตพุ่งเข้าชน เกิดสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่ตรงหน้า และสิ่งที่อยู่ในกล่องกระดาษทางด้านนี้ก็คือ ปืนยิงอากาศ เมื่อใช้สองมือตบข้างกล่อง อากาศที่อยู่ภายในจะระเบิดออกมา ใช้ปืนยิงอากาศอันนั้นยิงอุกกาบาตเร็วเข้าจ้า
นะเอาจังสู้ๆนะอีกทีนึง
อย่างนั้นละจ้าดีมากจ้าอย่างนั้นแหละ
อ่ะเร็วค่ะอีกที เย้
หากทำลายอุกกาบาตได้ มนุษย์ต่างดาวก็จะโผล่ขึ้นมาขอบคุณ และสิ่งที่ถูกเตรียมไว้เป็นของขวัญก็คือ
อ้าวว้าว UFO ลำเบ้อเร่อเลยเห็นไหม
จากแต่เดิมที่เคยเป็นพื้นที่โล่งๆตอนนี้มี UFO ลำใหญ่ที่ทำจากกระดาษลูกฟูก เส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตร ความสูง 2 เมตร UFO ลำใหญ่สีเงินนี้ ใครๆก็คงดูไม่ออกว่าทำขึ้นมาจากกระดาษ หากไฟทรงกระบอกติดเมื่อไหร่ ก็จะเป็นสัญญาณว่า ออกเดินทางกันได้แล้ว และนี่ก็คือของขวัญจากมนุษย์ต่างดาวที่เด็กๆได้ช่วยชีวิตเอาไว้ เมื่อมาถึงประตูทางเข้า เด็กๆก็สามารถเดินเข้ามาภายในยานได้ และข้างในนี้ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สุดแสนมหัศจรรย์ ที่ไม่เคยมีชาวโลกคนไหนได้เห็นมาก่อน เมื่อเดินสำรวจเข้าไปเรื่อยๆ ก็จะมาเจอกับห้องนักบินที่มีอุปกรณ์สุดแสนจะไฮเทค และเมื่อโยกคันโยกลงมา ก็จะส่งพลังให้กับ UFO ไฟกระพริบจะติดขึ้นแปลว่าพร้อมจะออกเดินทางไปผจญภัยครั้งใหม่กันแล้ว
โอ้ไฟกระพริบทั้งยานเลยนะคะเนี่ย
ใช่จ้ะจะกระพริบทั้งยานเลยกำลังจะวาบทะลุมิติ
จะว่าไปไหนแล้วคะเนี่ย
ไปยังดาวโลกสีฟ้าดวงนี้ไงนะจ๊ะใช่ดาวโลกสีฟ้านี่แหละ
สวยมากๆเลยนะคะ ว้าวสวยจริงๆเลย
ผมเองอ่ะ
UFO สามารถเคลื่อนย้ายไปยังดาวโลกได้ภายในชั่วพริบตา จุดหมายก็คือพื้นที่สีเขียวแห่งนี้ UFO ลำนี้ก็คือ UFO ที่เคยมาปรากฏตัวที่ป่าเซนคังนั่นเอง และสุดท้ายก็ลื่นลงมาจาก UFO เป็นอันสิ้นสุดการเดินทางในครั้งนี้
พิพิธภัณฑ์ UFO ที่ถูกเหล่าแชมเปี้ยนแปลงโฉมสมัยเป็นยังไงบ้างคะ
เด็กชอบ
สิ่งที่เราเห็นจาก UFO ลำยักษ์ก็คือ รอยยิ้มของเด็กๆนั่นเองละค่ะ
เอาล่ะเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกเหรออยากมาอีกไหม
ต้องมาแน่ค่ะ
ดีค่ะ
สนุกมากเลยละครับ แล้วก็มีรายละเอียดเยอะมากเลย ผมว่าเจ๋งกว่า UFO ทั่วไปซะอีกด้วยอะครับ จริงๆ
เจ๋งกว่า UFO ทั่วๆไปซะอีกนะ
เขาประดับไฟได้สวยมากเลยนะคะ ผู้ใหญ่เองยังชอบเลยค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ชอบ
จริงๆนะคะ
เยี่ยมเลยละค่ะ อยากมาอีกไหมคะ
แน่นอนค่ะ มาอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
และคนที่ปลื้มใจที่สุดก็เห็นจะเป็นผอ.คิโนชิตะคนนี้แหละค่ะ
น่าปลื้มใจนะคะ
ปลื้มใจมากครับสุดๆเลยแหละครับ สุดยอดจริงๆ โปรเจกต์นี้สำเร็จลุล่วงได้ยังไงคืนนี้ต้องไปฉลองกันหน่อยนะครับพรุ่งนี้ผมปลดเกษียณแล้ว
แล้วกลับมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์ UFO กันอีกนะคะ งั้นเรากลับกันเลยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปเถอะ
ใครมีเรื่องทุกข์ใจขอให้บอกทีวีแชมเปี้ยนเหล่าแชมเปี้ยนของเราพร้อมจะไปช่วยทุกคนเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับคุณสกามโต้ครับ
ฉันชอบตรงที่เด็กๆจะต้องออกแรงเข็นรถเข้าไปเพื่อไปพบกับการผจญภัยที่ตื่นตาตื่นใจนะคะฉันว่าสำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะตื่นเต้นและประทับใจกว่าพวกเราซะอีกด้วยนะคะ
ครับ แชร์แมนครับภารกิจนี้ทำให้ท่านตะลึงได้ไหมครับผมขอคำตอบด้วยนะครับ ช่วงเวลาตื่นเต้นแล้ว
ภารกิจในวันนี้ ทำให้ผม ตะลึงสุดๆไปเลยครับ
ยังไงอยู่เนี่ย
แต่ดูเหมือนแชร์แมนจะไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่เลยนะคะเนี่ย
ใครว่าเราท่านชอบ UFO มาตั้งแต่เด็กแล้วเห็นแล้วก็อยากไปตัวสั่นน่ะ
งั้นใครลองออกหน่อย
แม่รู้ใจจริงๆนะคุณโอเค
ทีวีแชมเปี้ยนจันน่าพลาดไม่ได้กับการแข่งขันเพื่อหาแชมเปี้ยนจากดอกไม้เพียงหนึ่งเดียวเพื่อไปทำภารกิจสานฝันของคู่รักคู่หนึ่งที่มีงบประมาณจำกัดให้ออกมางดงามอยู่ในความทรงจำของคนทั้งคู่ไม่รู้ลืมภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่มาลุ้นกันจันหน้า 4:15 น.ในทีวีแชมเปี้ยน ทีวีแชมเปี้ยน